สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เพชรพาเพลิน วันนี้พี่เพชรพาเพลินได้ปลานิลมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวพี่เพชรจะมานึ่งปลานิล อันนี้คือปลานิลที่เราทำมาแล้ว <coughs> แล้วก็หมักด้วยซีอิ๊วขาว มา มาดูกัน มีใบมะกรูด ตะไคร้ จากนั้นก็นำลงซึ้งที่เราตั้งไว้ ระหว่างที่เรานึ่งปลาเนี่ยเรามาต้องมีน้ำพริกสักอย่างหนึ่งกินกับนึ่งปลา เดี๋ยวพี่เพชรจะทำให้ดูว่าวันนี้พี่เพชรจะทำอะไร มาดูกัน ตอนนี้ปลาเราก็อยู่ในซึ้งเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาแล้วก็รอเวลาแค่นั้นเอง ในระหว่างที่เรารอปลา กำลังนึ่งอยู่ เรามาทำแจ่วบองกันดีกว่า วันนี้พี่เพชรได้ปลาร้าสูตรเด็ดมา สวยงามมาก ปลาร้า <coughs> เทคนิคการหมักปลาร้าหมักเหมือนเหมือนทั่วไปแต่มันจะมีสูตรพิเศษอยู่คือต้อง ใส่สับปะรดลงไปด้วย สับปะรดหมักด้วย และตัว ปลาร้าจะใส แล้วก็จะหอม จะไม่มีกลิ่น คาว วัตถุดิบ <coughs> วัตถุดิบหลักของเราก็มีปลาร้า มีพริกป่น มีน้ำปลา รากผักชี ใบมะกรูดซอย แล้วก็ ข่า มา เรามาลงลงมือทำกันเลย อันนี้คือปลาร้าที่พี่เพชรไปสับมาแล้วนะ กี้นี่ เทคนิคง่ายๆคือท่านไหนที่ไปซื้อปลาร้ามาจากตลาดหรือปลาร้ามาจาก ที่อื่นอย่าเพิ่งทานนะ พี่เพชรขอแนะนำให้คือ เอาใส่กระปุกไว้ก่อน แล้วก็หั่นสับปะรดใส่สักสามสี่แว่น หมักไว้สักสองคืน รับรองท่านจะเจอมิติใหม่ของปลาร้า มาลงมือทำกัน นำส่วนผสมทุกอย่างเราลงไปตำให้เข้ากัน ข่า ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชี ตำรวมกันเลย ให้มันเข้ากัน จากนั้นเราก็เอาปลาร้าที่เราสับไว้เนี่ยลงไปเลย แล้วก็ตำไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆคลุกเคล้าให้เครื่องเทศมันเข้ากันไปก่อนให้มันเนียน เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากที่เตา <coughs> ตำเนียนเข้าแล้วจากนั้นก็เป็นพริกป่นเด้อ ป่นเทลงไปเลยนะ เทอย่าเทหมดค่อยๆเทแล้วค่อยตำให้มันถ้าพริกป่นเยอะมันจะแห้ง ขั้นตอนสุดท้ายคือน้ำปลา เทลงไปแล้วตำคลุกเคล้าให้เข้า อันนี้คือเสร็จแล้ว ตักใส่กระปุกได้เลย อันนี้คือแจ่วบอง แต่ยังไม่จบนะ ต้องมีใบมะกรูด โรยหน้า เพื่อความหอม จากนั้นก็ผักชี แล้วก็ปิดฝา นี่คือแจ่วบอง เอาทิ้งไว้ในตู้เย็นสักหนึ่งคืน จะอร่อยมาก สามารถเก็บไว้ได้นาน เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ได้ ถ้าอยู่ในตู้เย็นนะ แต่อุณหภูมิที่กำลังพอดีพอดี ระหว่างที่เราทำน้ำพริกเสร็จแล้วเรามาดูปลานิลของเราที่นึ่งอยู่ สุกหรือยัง นาน ปลานิลของเราก็กำลังจะได้ที่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ บาย